ตรงจบเรียบร้อยแล้ว โอ้โหเรียบร้อยนะปิดฝากระโปรงเลยฮะคันนี้เนี่ยมาห้าหมื่นโล เนี่ยพี่ช้างเรา FC จากไหนนะเชียงใหม่ เรียบร้อยแล้ววันนี้รถเข้ากี่คันเนี่ยโอ้หลายคันมากนะนะครับน้องโนโดครับมีรถอะไรเข้าใหม่บ้างเดี๋ยวบอกพี่นิดนึง
ตู้หัวจรวดสองคัน
มีรถตู้หัวจรวดสองคันนะ FC เนี่ยนะบอกเลยว่านะครับกำลังรอเลยนะรถตู้เราเนี่ยนะฮะสองคันสวยๆนะครับหัวจรวดหนึ่งคันปีสองพันห้าทั้งคู่เลยนะเพื่อนๆ นะครับสวยจริงๆนะครับจะเอามาฝากเท่านี้ก่อนแล้วก็ บี เอ็ม นะครับแล้วก็เอาผ่านด้วยนะครับกี่คันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วคันไหนคันหนึ่งอ่ะ สี่คันเพื่อนๆอ๋อไม่ใช่สี่คันแอคคอร์ดอยู่ไหน อีกคันหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวขอดูนิดนึง แล้วก็นี่เบนซ์นะครับแสนโลนะครับออกเบนซ์ชลบุรีนี่ครับคันที่ห้าอ๋อนี่ครับเพื่อนๆ นะครับปลาวาน นะครับคันที่ห้าของเรานะครับผมแล้วก็เป็น minor change ด้วยนี่สุดสวยเลยฝากไว้ด้วยนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับคนนี้ใครฮะเอาน้อง มารับรถเหรอฮะรถสวยไหมครับ
สวยมาก
สภาพดีนะ
ชอบเลย
โหชอบเลยนะห้าห้าหมื่นโล
พี่พี่ครับแถมเสื้อพีพีด้วย
จริงเหรอฮะหน้าเราคุ้นมากนะเรื่องตลกอะไรครับเนี่ยเย็นแล้วด้วยนี่พี่เจ้าของตัวจริงอยู่นี่ ตกลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เรียบร้อยครับ
สวัสดีพี่ช้างอีกทีหนึ่งนะฮะมากับคุณภรรยานะนี่มาจากที่ไหนครับคุณพี่
เอ่อชลบุรีครับ
ชลบุรีแต่ว่าแต่เห็นบอกว่ามาจากเชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
ออกมาพักที่ชลบุรีก่อนแล้วค่อยมานี่อีกทีหนึ่งวันนี้ก็มาจบ Nissan March ห้าหมื่นโลของเรานะคุณพี่นะจะสอบถามนิดพี่บริการดีไหมพี่
ดีมากครับ
เห็นบอกเห็นบอกว่าเป็น FC มาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับดูทุกวันครับ
เอาจริงอ่ะ
ครับ
เห็น
ถ้าไม่ถ้าไม่ดูนอนไม่หลับครับ
เห็นคุณพี่วิ่งบอกว่าเออเห็นดูทุกวันเลย นะครับโหขอบคุณมากๆเลยนะอุตส่าห์ชอบขนาดนี้ นี่ไม่ลืมนะน้องนิวเอาน้ำยามาแถมพี่หน่อยดีกว่ามาตั้งไกลขนาดนี้เดี๋ยวผมแถมจะให้ชุดหนึ่งเลยเอาไปใช้คุณพี่โหขอบคุณครับขอบคุณยินดียินดี
ผมผมไม่ได้ลืม
ครับผม
เตรียมมาให้แล้ว
จริงเหรอฮะเรานี่แผนกแถมขอบคุณมากๆป้าดูแลพี่เขาหน่อยโอ้โหตามมา มาตั้งไกลนะครับ
อือหือ
แถมมะม่วงกวนอีก น้ำตาจะไหลนี่ตกลงร้านรถหรือร้านขนมเขาเนี่ยเขาจะได้ก็แถมมะม่วง
มะม่วงวันนี้มะม่วงกวน
น้ำตาจะไหล นี่แถมน้ำยานะครับ ห้าผลิตภัณฑ์ห้าแบบเลยมีหัวให้ด้วยนะครับมีหัวด้วยใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นี่เราตลกอะไรของเราเนี่ยอ๋อนี่อ๋อมีหัวฉีดหัวฉีดอะไรอย่างดีเลยนะอ่ะใส่เข้าไป
ไม่ใช่ ที่ดูทุกวันทุกวันนี้
อ๋อ ขอบคุณครับเก็บนะครับปกติผมจะโชว์แถวร้านหมูกระทะช่วงเย็นๆนะฮะปกติไม่ได้อยู่ที่เต็นท์เท่าไหร่ ยังไม่จบนะเนี่ยน้องนิวน้องนิวแถมน้ำยาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่แถมน้ำมัน
อ้าวจัดไปพี่ ไม่
เต็มถังไปเลย โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับไม่มีปัญหาครับโอ้มาต้องไกล อ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะสวัสดีคุณพี่ด้วยสวัสดีพี่ช้างด้วยนะครับอ่าโอเคน้ำยาผมเดินทางปลอดภัยคุณพี่ใช้ด้วยเป็นความสุขนะเฮงรวยๆป้าน้องนิวตามไปที่ปั๊มน้ำมันเลยเต็มถังกันไปเลยพี่ อื้อหือเสียงสตาร์ทนี่ นุ่มละมุนหูจัดๆเพื่อนๆ FC นะมาจากเชียงใหม่เพื่อนๆนะแล้วก็มาพักบ้านญาติที่ชลบุรีนะครับแล้วก็รีบวิ่งมาหาเราเลยนะฮะนะวิ่งมาครับวิ่งมาครับไม่ได้ขับรถมา สวัสดีครับคุณพี่ครับ แหมเดินทางปลอดภัย คนเดียวก็เล่นนะ เดี๋ยวตามไปเติมน้ำมันอีกเพื่อนๆ Nissan March ห้าหมื่นโลเพื่อนๆ แสนกว่าบาทนะครับ นะครับ FC ไปใช้สัก สามสี่ ปีนะให้วิ่งอีกปีละ สองหมื่น โลด้วยนะครับรวมแล้วยังไม่ถึงแสนโลเลยเพื่อนๆขายต่อก็คุ้มค่าคุ้มราคาอีกนะฮะ
คันนี้ลูกค้าก็นำเล่มทะเบียนไปโอนเองนะครับ เข้าปลายทางนั้นๆ แล้วก็ เราก็จัดแถมน้ำยาไปให้ แล้วก็ลดส่วนต่างไปให้ แล้วก็มีแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันเต็มถังนะครับผม นี่ ก็คันนี้เราเติมให้เต็มถังคุณพี่ก็เอากลับไปใช้อย่างเดียวพอ แล้วก็สมรรถนะนี้ไม่ต้องพูดถึงยางใหม่แม็กใหม่ คุมๆสวยๆกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาส่งพี่เขากลับบ้าน พี่สวัสดีนะครับ เดินทางปลอดภัยครับพี่ ครับ
อันนี้คุณแม่ของทางเจ๊เป็นคนทำเองเลยนะครับไม่ได้ซื้อเข้ามา
ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดรถดีๆ สวยๆ จาก พี พี Auto Car นะครับ